มีแต่ของหนู เดี๋ยวแม่พาไปเอาใหม่
เบรกไม่ยอม บอกให้เดินชนตูด เดินนะ ทุกเลยได้ชนดานเบรก
หมดยัง
ยังไม่หมด อยู่หลาย
หัวช้าง
ยังกำไรก็มีเนาะ นี่สิ
กำไรก็มีนะ เนาะ ทอดคลังเลยเนี่ย
ตัวผู้อะ
อันนี้ก็อ้วนไม่ใช่ย่อย
เออ โบวี่
โบวี่
ท้องอะไรอ้วน
เ
เต้
อุ๊ย โอมตัวนี้น่ารัก
นี่ก็ช้างบ้านเอง
เออ มันรู้เรื่องนี่ตัวนี้
ช้างบ้านเอง ว้าย
มีสามตัว ตัวหนึ่งมันใหญ่
ยุ่ม
อันนี้ช้างบ้านเองเนี่ย
ไปยุ่มโถย
เดี๋ยวออกก็พ่อดาวใส่เลยเนี่ย
อ่ะ
ทำไมมึงสิบาทไม่มา วาสนา เฮ้ย วาสนา
ว้าย เอ้ย กา หมอช้างได้หลายปะนี่เฮ้ย หมอช้างได้หลายปะนี่ ฮะ
มึงจะทิ้งไม่ได้เลยเหรอ ฮะ ทิ้งไม่ได้เลยเหรอ เอ้ย มาใครมาพี่นั่ง มึงจะทิ้งอาชีพนี้ไม่ได้เลย ทิ้งไม่ได้เลย
เลี้ยงช้างใคร เลี้ยงช้างใคร ซื้ออ้อ ซื้อนี่
เท่าไหร่ลูก ฮะ เท่าไหร่